วันนี้เราจะมาสุ่มและรีวิว Lucia กันจ้าตัวละครน่ารักใสๆตัวละคร support ที่เหมาะกับทีมตัดสะบั้นนะคะ แต่ในคลิปนี้ดิฉันยังไม่มีทีมที่เอาไว้เล่นกับนางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการรีวิวแบบตลกๆ แต่พูดเลยว่าบัฟฉ่ำถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูความเดิมตอนที่แล้วก่อนที่ดิฉันสุ่มได้ Lucia แบบจึ้งๆนะคะ 10 roll แรกนะคะ ปุ๊บฮะ ฮะ ยังไม่มานะ มาหรือยัง
Let me make this clear, Master. I'm only here for your
ฉันเพิ่งจะดวงดีครั้งแรกกับเกม Zenless แบบไม่โหลด Oh my god 1A อ่ะลองดูซิลองดูซิแฟนยินฮู แพนด้า อ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะไม่บ่นอะไรทั้งสิ้น ฉันจะไม่complain อะไรทั้งสิ้นนะคะ วันเนี้ย คือฉันดีใจมากนะคะ เฮ้ยทำไมมันช้าแปลกๆฮะฮะฮะ Lucia นะคะ มา หรือยังฮะ
You came to the right person.
Oh my god Oh my goodness ก็เลยกลายเป็นว่าตัดสินใจที่จะมาสุ่มอาวุธนิดนึง ถ้าไม่ได้ก็จะไปรอให้กับชีหมึกละ ลองเป็น 15 ครั้งดูสิ อะยังไงยังไง 15 โอเค ให้สักประมาณ30ละกันอ่ะ30นะคะ อ่ะ25เล่นๆตลกตลก นะคะ โอเค
สาธุเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
ไม่มาแฮะ อ่ะ 35 35อ่ะลองลองลองเล่นเล่นขำๆ ดูขำๆหน่อไม่มาแฮะ โอ้35ไม่มาหรอ โอเคงั้นไม่กดละ อ่ะ36 36นี่ จบ อ่ะ37 37เออ อ่ะจบ38 38อ่ะจบจบจบ อ่ะ39 39เออ โอเค อ่ะ40 40
ไม่เสียดายแล้ว ไม่มีใครเสียดายแล้ว
อ่ะจบจบจบพอแล้วไม่กดละ เดี๋ยวฉันจะไม่ได้ชีหมึกเอานะคะ ตอนนี้ฉันปั้น Lucia มาเลือด 21,800 คือมันอ่อมมากเลยนะ ฉันไม่มีอาวุธประจำตัวชีไง ก็เลยแบบต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยเป๊ะเลย เลือดแบบความจริงต้อง 24,000 21,000 เองนะคะ skill ก็อัพแค่ skill E นะตอนเนี้ยแล้วฉันไม่มีตัวที่จะเอาไว้เล่นคู่กับนางได้เลย เพราะว่าฉันไม่สุ่มยี่ส่วนนะคะมานาโตะก็ไม่อยากจะปั้นอะเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะใช้ได้แค่แป๊บเดียวอะถ้าจะให้ฉันลองเล่นในตอนนี้ ฉันจะ reset ด่านนี้ทิ้งอะแล้วฉันก็จะมาตีอีนี่ โดยการที่ฉันจะใช้ Lucia ซีดและออฟฟี่แบบใหม่ๆนะคะ แบบเรื่องราวใหม่ๆ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่อยากใช้อาวุธ rank B เพื่อเอาแค่เลือดให้มันได้ 24,000อ่ะ คือฉันอยากให้มันมี buff จาก W Engine ที่มันมีประโยชน์กับชีด้วยอ่ะได้ feel ปะไหนลองดูดิ อาจจะเลิศก็ได้นะ ใครจะไปรู้ อาจจะเลิศก็ได้นะคะ เอาดีๆ เอาดีๆ เป็นไปได้นะ Make it happen เออ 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 สนั่นเมือง สนั่นเมือง เออเออเออ เรื่องราวใหม่ๆโรม skill เออ เลิศปะเลิศปะแบบใหม่ เบิ่มโรม skill แล้วชีมี heal ด้วยไง Lucia ความรอด เอาอะไรมันไม่รอด <laughs> หรออ่ะลองดูนะคะ แบบใหม่แบบใหม่ เออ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 นี่เออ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  parry charm เออเออเออนี่ค่ะเออก็รอดนะแต่ว่ารอดนะอันนี้นี่บุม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 เออเอาเชดเชดเอา Lucia มาเออโอ้ยโชตีนโชตีน ถึงจะไม่ได้ใช้ buff ครบแต่ก็ได้ใช้อยู่ นะคะ เออ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ทันเลยไม่ทันเลยโอเคทันละโอ้ยไม่ทันไม่ทันโอ้ยโอ้ยติดเล่นไปหน่อยติดเล่นไปหน่อย นะคะ กวนตีแม่งเลย เออนี่ กวนตีต่อ ชนแม่งเลยนี่สตันอัดหน้าแม่ง เออ ไปเอก นี่ละ
Get a little rough with you.
แล้วมันได้คะแนนดีด้วยนะเนี่ย นะคะ เชีด <laughs> เลิศอ่ะ นี่แน่โอ้ย นี่แน่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย มันวะ ยิงรัวปึ้ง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  ได้3 ดาวด้วยอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยว ทำดีๆก่อนอ๋อทำดีๆก่อนทำดีๆก่อน
Definitely not my type. Going a little harder,
บุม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  ก็รอด เออ เออเออเชดเชด
Wanna play a game?
เออก็อันเต
Countless legends, melodies, and dreams.
รอดนา เออเออ เออ นี่แน่ โอ้ยโอ้ย แหม ได้เพิ่มความเสียหาย 20 กับ 18 จากดิส <laughs> ก็ถือว่า buff overall ได้อยู่ภาพรวมได้ 3 ดาวเลย รีวิวอาชิยูล่าสุดก็ได้อาชิยูล่าสุด เดี๋ยวฉันจะเอา Lucia มาไว้ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมเดิม ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปลูกแม่ ขอยืมตัวมาใช้งานก่อนนะ คือฉันว่ามันก็เอาไว้ใช้ภาพรวมได้นะ แบบ ไม่ต้องเป็นทีมของชีหรอก แต่ว่าถ้าเป็นทีมของชีคือมันจะ perfect เลยอะ พอ get feel ปะ แล้วคือทีมนี้มันลดอยู่แล้วไง บึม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  คือซีดออฟฟี่มันลดอยู่แล้ว เก็บ stack นิดนึง แพ้ได้ละ รัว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  ตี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  รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะคะกับการใช้ Lucia กับทีมนี้ เอาเป็นไร ทำไมโดนขาดหนู ลูก กด ulti เบิ่ม อ่ะโชตีนิดนึงค่ะ ตีดออฟฟี่ตลอดไป ตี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  ตีตีตีเอาตีตีตีไม่กลัวตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวไม่แคร์ไม่แคร์แล้วไงใครแคร์ ไม่สนหรอก นะคะไม่สนหรอกฉีดฉีดฉีด นี่เอา นี่เอาลบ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  ตีตีตี ไปเรื่อยๆแต่มันจะตายยากอยู่นะอีเนี่ย ก็โอเคอ่ะ เอากด ulti เลยละกัน <laughs> แปลกๆทีมแปลกๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆโอ้ย carry ไม่ทัน stun stun แปลกๆอะไรแปลกๆแล้วอีห้องถัดไปนี่คือจะเก็บคะแนนทันไหมเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะคะ อะไรแปลกๆต่อยมัน เออ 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 เติมหลอดอะไรแปลกๆอะไรแปลกๆก็ได้อยู่นะถ้าห้องอันนี้ฉันเก็บเวลาได้ S ทันก็ถือว่า ยังใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้ทัน <laughs> ฉันพยายามเมมก่อนห้องนะ ฉันพยายามเมมก่อน โอเค ตั้งใจเล่นค่ะเมม นี่ลบลบลบ โอ้ยต่อแหล มาแอบตีกู เออ อืม อืม เออ เมมเมมเมม อืม มอนอย่าแยกมอนอย่าแยก ไม่ใช่หมึกบดพริกแยกถั่วแยก มอนอย่าแยก นะคะ เออ
Purging slash.
กด ulti แม่งเลย
Yeah.
น่าจะทันปะ ไม่แน่ใจนะคะ
Don't you know?
เฮ้ย ความจริงเลยไม่ควรกด ulti เลยเนี่ย ช่างแม่งเถอะ กดละ I don't care Boston I don't care USA เออ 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 stun มาแล้ว เออ
What an eyesore.
โอเค
Time to teach you a lesson.
ต่อไปเมียบี ได้ค่ะได้ S ยังได้ S อยู่เลย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ <laughs> การเอา Lucia มาแบบใช้เป็น sup เนี่ย โอ้ย ชีทำประโยชน์เยอะสุดด้วย นี่ขนาดว่าไม่ใช่ทีมของชีนะคะ ชียังดูภาพรวมได้ดีเลย และนี่ก็คือการสุ่มและรีวิว Lucia แบบที่ไม่ได้ใช้ทีมของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ไม่ใช่ทีมที่เหมาะสมกับชีด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่านางก็แสดงศักยภาพได้ดีนะคะ แล้วก็ฉันเนี่ยยังปั้นนางได้ไม่เป๊ะเลยด้วยซ้ำนะ
Perfect for a little exploring.
ความจริงอ่ะต้องทำเลือด 24,000 นะ แต่ว่าฉันก็ทำไม่ถึง แล้วก็ใช้เป็นอาวุธของลูซี่ตลกๆนะคะ มันก็ buff ได้ดีอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่โอเคอ่ะ ยิ่งถ้าเรามีแบบยี่ส่วนหรือว่าตัวเจหมึกเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราจะสุ่มเจหมึกในอนาคต หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวธาตุไฟอ่ะก็ควรมีชีนะคะ เพราะว่าชีเป็น support ที่ buff damage ได้ดีเลยแหละ ประมาณนี้นะคะสำหรับการเล่น Lucia นะคะ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย ถ้าใครกดไลค์ขอให้ดวงดีนะคะ สุ่ม 10 roll ออกเลย เพราะฉะนั้นก็ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละ bye.